คางเจ้ายังบ่ดีขึ้นเลยบ่ โอ้เคยถ่ายเพิ่นอยู่เฮือนตอนนั้น ยังคลำอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ คลำแนวอยู่ในกิน
อ๋อที่เธอ
โอ้บ่ได้เป่าได้หยังบ่ บ่ได้ไปเป่าเลย โอ้เนาะพี่น้อง
ตุ
ง่วงกับ
ห่วยเขาจังซี่นะเฮีย
ขออนุญาตติดไมค์เด้
แล้วนั่นนะ
แล้วเว้าได้บ่
เสียง
ได้อยู่ดอกเบ้าสิมันก็ได้อยู่หรอวะ
ถ่ายนะ
เลย
บ่ได้อนุญาตเด้อ
เฮ้ยข่อยใช่ไหมก็จะ
บ่ได้อันนั่นบ่แม่แบบว่าเวลาเว้าเป็นหยังยังขัดอยู่บ่
เว้าบ่ได้หันมือ
กับสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสบอนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาว หรือฝั่งไทยนะหรือสิว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะแต่ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเนาะเข้าสู่ช่องของวาเวียงชัยใจกันด้อยV2อีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางวาเวียงเองก็ เห็นทางแม่ตู้เพิ่นเนาะ สิไปขายหน่อไม้พี่น้องเอ้ยก็ ผู้ที่ถึก คนที่ว่าเฮาเคยถ่ายเพิ่น เคยสัมภาษณ์เพิ่นมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ครอบครัวที่ว่าทุกข์ยากลำบากแฮงหั้นแหละพี่น้องเอ้ยทางบ่เวียงเองเห็นเพิ่นสิย่างไปไกลแล้วก็ เพิ่นว่าเพิ่นสิขายหน่อไม้แล้วก็สิเข้าไปหาเพิ่นเพิ่นนั่งท่าเฮาอยู่หั่นแหละเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปโอ้ไปลมกับเพิ่นแหละสิซื้อหน่อไม้นำเพิ่นหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อหน่อไม้นำเพิ่นนั่นแหละเมื่อ กินหรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะซื้อช่วยเพิ่นว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยจังใดเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเข้าไปโอ้ไปลมไปหาทักทายหา ไปเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิหยังแหน่ทางแม่ตู้เพิ่นก็เป็นคนที่ว่า สุขภาพแบบมีพยาธิพะเยาในโตนั่นแหละพี่น้องก็คือเราเคยถ่ายไปนะเนาะ พอเพิ่น ไข้หั้นแหละเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ท่านผู้ชมเนาะพอดีผ่านมา
โอเคเนาะโอ้ผ่านมาโดยเห็นเพิ่นมา ขายหน่อไม้เลยให้เพิ่น แวะเข้ามานี่พี่น้อง
สบายดีน้องละสบายดีนะสบายดีเด้อแม่ตู้
สบายดีเด้อสบายดีเด้อโดย ไปขายเนาะสิไปขายหน่อไม้อยู่ตลาดบ่ อ๋อ
แม่ตู้เป็นหยังอะน่ะ
ข้างเจ้ายังบ่ดีขึ้นเลยบ่ โอ้เคยถ่ายเพิ่นอยู่เฮือนตอนนั้น ยังคลำอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ คลำแนวอยู่ในกิน
อ๋อที่เธอ
โอ้บ่ได้เป่าได้หยังบ่ บ่ได้ไปเป่าเลย โอ้เนาะพี่น้อง
ตุ
ง่วงกับ
ห่วยเขาจังซี่นะเฮีย
ขออนุญาตติดไมค์เด้
แล้วนั่นนะ
แล้วเว้าได้บ่
เสียง
ได้อยู่ดอกเบ้าสิมันก็ได้อยู่หรอวะ
ถ่ายนะ
เลย
บ่ได้อนุญาตเด้อ
เฮ้ยข่อยใช่ไหมก็จะ
บ่ได้อันนั่นบ่แม่แบบว่าเวลาเว้าเป็นหยังยังขัดอยู่บ่
เว้าบ่ได้หันมือ
โอ้ โดย ขายหน่อไม้จักถุงหน่อไม้เจ้าน่ะแม่
ทำเขา
3 ถุง ถุงเท่าไรเจ้าเห็น
10,000
ถุง 10,000 โอ้ เดี๋ยวว่าเวียงสิเมาหน่อไม้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
นวลตา
มาสู่เมียเจ้าแกงบ่
แม่น เมื่อให้อันแม่นางวีแกงก่อนแมลง โอ้3 ถุงเนาะพี่น้องเนาะถุง 10,000 เพิ่นว่า โอ้พี่น้องเอ้ย ขับไปนั่งขายนี้
ไปหาละ
ทั้งเทื่อกับเขาเอาเบิดอยู่บ่บาทเดียวกัน
อุ้ยเอา
อ๋อบ่มีไผเอา
ชื่อเสียงเพิ่นว่าจังได๋เฮามานำหลังยังบ่ฮู้เลยนี่
ชื่อเจ้าเนื้อใดก็เฮาก็ลืมน่ะเคยถ่ายอยู่เทื่อหนึง
นวล
ชื่อนวลอ๋อ แม่ห้างลูกสามเนาะ
สี่
สี่บ่ลูกสี่แต่บ่เวียงก็ลืม
ผัวบ่
บ่ผัวเพิ่นป้าตั้งแต่เพิ่นเป็นพยาธิพะเยานี่ผัวเพิ่นปะ ลูกสี่คน
ไปปาดบ่ได้บ่
เพื่อนเพิ่นบ่ได้จังสิบ่เวียงสิพาเมื่อเบิ่ง
อันนี้บ่แม่นเฮือนเพิ่นบ่
บ่พอดีเฮาเห็นเพิ่นผ่านว่าเพิ่นสิไปขายหน่อไม้อยู่ตลาดก็เลย สิซื้อช่วยเพิ่นอุดหนุนเพิ่นนะ
เงินก็กินข้าวกินน้ำนี่
ฮะ
ไม่ก่อน
ข้าวยังก็กินมา
แต่ละมื้อไปหา
ข้าวบ่ทันกิน
ได้อัน
ท่านได้กินข้าวบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
ที่บ่ได้
อ๋อเจ้าไปแต่เช้าพุ่นบ่ไปหาหน่อไม้นี่
ลูกว่าไป
ลูกไป อ๋อขายได้สิไปอันแนวใดอันนี้อันสิไปซื้อแนวกินมาเลยบ่
จะปิ้งนัว
อ๋อซื้อแป้งนัว
ครับ
ซื้อแป้งนัวซื้อแพบ โดย อ๋อเนาะพี่น้องเนาะ
นวลตา
หน่อไม้เริ่มออกแล้วเนาะ เพิ่นก็ได้ไปหาพี่น้องเลย
หาแบบนี้คู่มือบ่แม่ตุ
เออมันคือมือไปมือมันไป
มือไปมือบ่ได้ไป เพราะว่าเฮาบ่ได้อัน
พ่อแม่ได้ใช่ล่ะ
บ้านเฮายังบ่มีหน่อไม้นะบ่บอดเด้
บ้านเฮาก็ยังบ่หลาย
ลูกเจ้าไปนำกันเบิดสามเบิดสี่เห็นบ่
ของบ่
สามคน
โอ้ ไปคู่มือบ่หาหน่อไม้นะ
ลาเข้าไปคือมือคือมือน้อย
เจ้ากับโบอยู่ไปหาหน่อไม้มาขาย
เพราะบางอัน
อยากได้เงินไปโรงเรียน
เพิ่นมาช่วยเขาบางหันเพิ่นบ่ได้เอาเงินให้บ่ซะ
ก็เลยไป
เอาให้แต่ข้าวบ่
จะไปกับ
อ๋อ โดย
ไปกับแม่ตู้
เอาช่วยแต่เขาพี่น้อง ข้าวยังอยู่บ่เพิ่นช่วยเบิดได้บ่
ได้
อ๋อยังในดอกอย่างนึง อ๋อมันหลายคนเนาะ หลายคนมันก็คือว่าเนี่ยหลายคน อันนี้นี่สมมุติไปขายคำว่า ได้อันชื่อข้าวมานี่ก็ กุ้มอยู่บ่ มื้อหนึง
มันกุ้มแล้ว
ข้าวกระโดสิไปพันเนี่ยเนาะ ได้แต่ข้าวประมาณ2 โลอันนี้ก็ทำไมเป็นนี่เนาะ
แม่น
มากินก็ได้มื้อหนึงคาบหนึงนะ2 โลคนก็4 คน5 คนน่ะเนาะ กิน
กินเรื่อยเลย
พี่น้องเอ้ย ขายหน่อไม้ หลานเจ้าบ่เมื่อกี้นี่ไปครับ
อืม
โอ้เราก็ไปอันนั้น
รจนากินได้บ่
ขายนำกันพี่น้องเอ้ย
แล้วเนาะ
อืม
หาหน่อไม้ขายเราก็เนาะพี่น้อง โอ้ทางทีมงานเราก็นั่งถ่ายทางด่านน้อยเพิ่น
เนาะ อ่านหลายนอนเพิ่นบ่
นี่พี่น้อง
ด่านน้อยเพิ่นไปขายนำกัน โอ้
เรือนอีหลาอยู่นู่น
สิว่าสิย่างไปขายหน่อไม้อยู่ตลาดเพิ่นบ่
อืม
มาสิย่างไปขาย
อ๋
ย่างไปขาย
เห็นเพิ่นก็
อ
เลยอันให้เพิ่นเข้ามานี่ผู้ที่สิซื้อช่วยเพิ่นให้เบิดเลยอยากให้เพิ่นนั่งไปแต่มีแต่ว่าเพิ่นไป
เคยไปบ่เคยไปหา
ซื้ออันแป้งนัวมาหยังเพิ่นมา
เลยเนาะ
ให้ซื้อเพราะเราซื้อได้ซื้อหน่อไม้เพิ่นได้เด้
เคยไปหา ไก่บ่
แม่
บ่ไกล
ในครอบครัว ของ
หน่อไม้
แม่ตู้นวลมีจักคนก็
แม่น
อยู่ใน
คล้ายกัน
ปัจจุบันนี่
อันนี้ที่คน เอาพวก
อยู่กัน
แม่นในบ้านเรา
หนึ่งหา ยังจับอยู่เนาะเฮาฮะ
อยู่นำสาม
อืม
เอาผัวผู้หนึง
มันเป็นไข่ไม้ไผ่ขม
เราเอาลูกเราเอาผัวผู้หนึงยัง
คนอยู่
ต้มก่อนนู้น
ต้มก็บ่จืด
เบ็ดพุ่น
ค้างเจ้านี่บ่ได้กินยาหยังปิ้นปัวเลยบ่
แม่น
มันเป็นจั่งใดแม่ตู้
แต่ว่าแล้วแต่ผู้มัก
ปัวบ่ดีบ่หรือว่าจั่งใด
เงินเนาะ
บ่มีเงินมีหยังหั้นแหละเรา
บ่มีเงินมีคำ
โดย
กินนี่ ไม่ผง
ถุงเท่าใดล่ะถุง10,000
ยัง หายาหายากเอามือ
เราก็เป็นโรงแรม
บ่ได้ไปหาหมอหาหยังเลยติแม่ตุ หมออยู่สุขศาลานี่ก็บ่ได้ไปหาบ่
ไปเถอะ
โอ้ คือว่าไปหาหมออยู่สุขศาลาอยู่อนามัยแม่นหยังก็มาไปยังว่าดีสินั่นอีกเนาะ
บ้านเฮามีหน่อยไหม
ในการใช้จ่ายคือว่าน่ะพี่น้องเอ้ยแนวอยู่แนวกินแท้ๆก็ยัง บ่อยากอันนั้นแล้ว
แต่ว่า อีหล่า อยู่เรือน
เนาะพี่น้องเนาะ
เวลาอีหล่ามีเอื้อยมีน้องบ่
ก็เห็นเพิ่นน่ะก็น่าสงสารพี่น้องเอ้ย เป็นมานี่จักปีแล้วก็เฮาลืมแล้วแม่ตุจะบ่
มีน้องคนหนึ่ง
ครับ
3 ปีเนาะ
น้อง
3 ปี
3 ปี 4 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย
ค่ะเพิ่นค้างไข่นี่ได้
แม่น
เจ้าเป็นลูกคนกลาง
โอ้
3-4 ปีแล้ว
โธ่ พี่น้อง
เรียนห้องใดนี่ เขียนชื่อเจ้าของได้แล้ว
บ่ได้เคยไปกวดเบิ่งจักเทื่อบ่
ได้แล้ว
อืม เงินมันมีหันไป
ได้
เงินบ่มีแล้วบ่ได้ไปกวดเบิ่งเลย
กอไก่ขอไข่ได้บ่
ไปได้เฮือนเจ้ามี
เป็นโรคหยังก็บ่รู้เลย
โอ้โหนะ
เรือนน้อง
อ๋อโธ่
มอนตาบ่
เฮือนเดียวกันก็บอกกับแม่ตู้
เป็นโรคค้างไข่มา 3 ปีแล้ว
อยู่ใช้ ใกล้บ่เฮือนแม่
จนเนาะ
ไกลกัน
เจ้าถ่ายเช้านี้เด้ตุ
อืม
แม่นบ่
เรือนหลังน้อย
อ๋อเบาหลีฮู้แล้ว
ตรงกันข้ามกับเรือนหลังใหญ่
เป็นลูกของอ้ายนั่นบ่จ๊ะ
โอ้โธ่
เจ้าเป็นลูกของอ้ายบูนบ่
ขออนุญาต
อ๋อ รู้แล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ
ยังถ่ายเบิ่งค้างเพิ่น ให้ FC ได้เบิ่งละเอียดก่อนเด้อ
แม่นเจ้านี่ไปหาหน่อไม้มาขาย
โดย ถ่ายเบิ่งมาบด
พี่
นั่น
แม่เจ้าเด้
น้อง
คือว่ามีอันผู้รักผู้ใหญ่อยากจะ
ไปขุดมันขุดสวน
ช่วยเพิ่นปัวว่าซั่นซะ
แม่น
ช่วยเพิ่นปัวมีผู้ใจบุญว่าซั่นซะ
จ้างบ่
โดย
อยากจะเฮ็ดบุญด้านนี้ยังเถื่อคำว่ามีผู้ช่วยให้เจ้าไปปัวไปหยังนี่เจ้าก็สิไปปัวอยู่บ่
รู้แล้วพี่น้องเนาะ
ก็
ไปแล้วเนาะ
เพราะว่า
โดย เนาะพี่น้องเนาะ
เขาเคยถ่ายเอา
ยังเถื่อว่ามีอัน
พอแล้วอยู่
อยากปัวอยู่เนาะแต่หากคาบ่มีเงิน
มือนั้น
เช้านี้
เช้านี้แล้ว
นำบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย
กาวยังไม่ได้ลงคลิปดอกพี่น้องเนาะก็เลยมาเจอลูกแล้วอีกบาทนี่
แล้วยามเฮ็ดไร่ไถนาได้เฮ็ดไร่ไถนาได้บ่นี่
แม่
เฮ็ดนาบ่ได้อีก
เป็นแต่ เนี่ยขยันอะไร
ก็บ่ได้ลูก
อะไร
เออ
กิน
ก้ม
ก้มก็
ข้าวกับหยังแต่ละ
ก็บ่ได้
บ่ได้
มื้อนะน้องหล่ะเจ้า
ใช้แต่ลูกนะเนาะอยู่น้ำลูกนะเนาะแม่เนาะ
อืม
อยู่น้ำลูก
น้ำตาอยากไหลเนาะตู้เวียง
โดย
ได้ฟังเรื่อง
กินกับหน่อไม้
ก็น้ำกระชะ
ราวแล้ว
กะซะ
ต้มกินบ่
พี่น้องเอ้ย้
โอ โธ่
อ๋อแต่ว่าพอแพทย์ว่า
ว่ามันเห็นลำ
ญาติเอิ้นบ่คือกัน
เจ็บบ่
ช้ำหมดเลย
เอาไหมยัง
รับ
ล้ม
เออเบิ่งตัว
อยู่ชื่อมันรับเอา
บ่รู้คือกัน
แต่ว่ายังบ่เคยกิน
บ่แม่โตะ
นี่ ไฟไหม้หมดเลย
ถ้าหน่อไม้กะซะนะ
เจ้าล้มใส่ไฟไหม้
ล้มใส่ไฟบ่
กินนะ
อืม
โอ้ล้มใส่ไฟไฟไหม้
แต่ญาติ คือกัน
ไม่บวก
เบิ่งดูล่ะ
เจ้าอยู่ซื่อๆนี่เจ็บบ่
แม่นจะเป็นหน่อไม้บง
ขอเบิ่งหน่อยได้ล่ะ
แต่บ้านเราเอิ้นหน่อ
อาการ
เริ่มขึ้นเจ็บเริ่มมันมาขึ้นมาเจ็บ
ไม้บงบ้านเพิ่นเอิ้นหน่อไม้กะซะทำนองนี้
บ่แม่นดอก
อ๋อ
หน่อไม้นี่คือว่าไปหามื้อนี้ได้บ่นี่หน่อไม้สดมื้อนี้ได้บ่
อืม
อ๋อ ก็ถือว่าได้หลายเติบแล้วนี่เนาะ
แต่ว่า
ได้สมควร
เจ้าใส่ยานางพร้อมบ่น้องหล่ะ
วัดภูเขาคือมัน
หรือไม่
ไม่ไปบ้านเนาะ
อืม
มันไหม้บ่ไฟไหม้บ่
อืม
เจ้าล้มไผอยู่ในไสจังว่าไปล้มใส่ไผ
อ๋อ
อ้าวหนาวลูก
แม่นนะแบบเรานั่งพิงไฟแบบมันวืบลงมาเดียวนะ
พี่ไทย อืม
แต่ว่าก็กินเป็นมัน
วืบไปเป็นวิน
อ๋อแบบว่ามันเจ็บเป็นวินน่ะบ่
แต่แล้วแต่ผู้มัก
จะเป็นยังมัน
วินควันมาเป็นวืบวืบ
เดียวแล้ว
อ๋
อืม
วืบเลยล่มไทยกองไฟเลย
อโธ่
เจ้าเชื่อเมื่อกินบ่นี่สมมุติว่าอ้ายซื้อให้เจ้าบ่นี่
มันขึ้นนี่ชอบเสื้อบนนี่เจ็บ
เอาไว้แกงกินเด้อ อ้ายสิซื้อให้ กับพ่อแพทย์คนละถุงนี่เนาะพ่อแพทย์ เอาให้เจ้าเมื่อไปกิน เอามาแล้วเอามาขายเพื่อผม
อันตรายเป็นโรคแบบนี้กันเนาะ
แม่นๆ
คือมันรับมันรับมาเลย
เดี๋ยวไปจงไว้เนาะ
มันจะจงไว้ครับ
ว่าแบบนี้รับปื้มเลย
เจ้าย่างไปไกลบ่ไปขาย
เจ้าเว้าดังบ่ได้บ่
อืม
มันเจ็บ
เราดังบ่ได้เราแบบมันเครื่องนะมันขับบ่ได้ของเรานะ
เจ้าหนาวบ่
โอ้โธ่
พี่น้องเอ้ย
เป็นมานี่ก็ 3 ปีแล้ว
เจ้าเอิกค่ะ
เมื่อก่อนนี่ปกติบ่เจ้าก็ได้
จะมีเสื้อผ้าอยู่บ่
อ๋อจักโรคอีหยังเนาะตุเจ้าฮู้บ่
เวลาไปโรงเรียนน่ะเด้
เสื้อขาวบ่
ตรงนี้
เจ้าฮู้บ่ตุเวียงโรคหยัง
มี
ส่งไฟล์เด้
ข้อย
โรคคอเหนียงบ่
เบิ่งแล้ว
ลายมีอยู่
ไป
บ่แม่น ว่าเขาคนนี้มันสิอยู่รุมพี่
แต่ว่าเสื้อขาวบ่
อืม
นี่ช่วงจะเป็นพวกปะลงบะหยังไปพุ่น
มีเวลาวันจันทร์เด้เจ้าลูกตุ้งเด้ล่ะ
เป็นมะเร็งคาง
ใส่เสื้อสีเลย
เนาะ
แม่น
ปะดงส่วนหลายก็
เจ้าบีบเบิ่งมันบ่ได้กระดันบ่ได้แข็ง
มีเสื้อ
บ่มีเสื้อ
บ่
นักเรียนเสื้อขาวทั่วไปเนี่ย
นักเรียน
ก็บ่เป็นระเบียบ
มันแบบไข้น้ำหนองนี่บ่แม่นบ่
อืม
บ่แม่นเนาะ
ทางอัน
มันเป็นซีนป่งบ่
อืม
ถ้าค่ายน้ำนองนี่มันสิแตกแล้วมันหลายปี
ที่เพิ่นบ่ให้บ่ เจ้าบ่มีเสื้อ
นี่มันสิเป็นแบบคล้ายๆชิ้นโป่งชิ้นหยัง
เพิ่นให้
มะเร็งมาหยังบ่
อืม ไปปาดทิ่มนี่อาจสิ
เพื่อจะเว้ากับเพิ่น
ราคาก็สูงอยู่เนาะ
น้อยบ่มี
ดู
คันปาดทิ่มนี่อาจสิเว้าปกติมาได้บ่
เจ้าเว้านะ
น่าจะได้เพราะว่ามันบ่เจ็บมันบ่ค้ำหูคอเนาะแม่น
มันบ่เครื่องเนาะ
อ๋อร้านบ่มีเสื้อขาว
ลานบ่มีเสื้อ
เมื่อก่อนนี่เจ้าก็เว้าเสียงชัดเจนเนาะ
อืม
อ๋อ
ขาวเพิ่นก็อนุโลมให้เนาะเพิ่นก็รู้ว่า
พี่น้องเอ้ย
ครอบครัวของน้องก็
ลายเนาะ
ลำบาก
ลำบากหั้นแหละพี่น้องเนาะ
อันตรายในความเสี่ยงว่าซั่นซะ ประมาณนี้แหละบ่บอดเนี่ยบ่เวียงก็บ่นั่นน่ะก็
ก็ถ้าน้องขึ้นไปในห้อง
ว่าทางแม่เพิ่นยังบ่ได้กินข้าวเพิ่นบ่
ตามขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่นก็จะ
โดยความจนนี่มัน
เฮาก็สิบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นโดน
ตัวใส่ชุดนักเรียนก็น่าจะเป็นระเบียบเนาะ
ฆ่าคนได้อีหลี
ว่าเพิ่นยังบ่ได้กินข้าวมีแต่ว่าสิ
ยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำเลยบ่
เอาเงินซื้อหน่อไม้จ่ายเนาะเงินหน่อไม้นี่ก็
บ่ายโมงแล้วนี่ได้
โดย
โอ
เพิ่นสิไปขาย้ได้ก็เลยเอิ้นเพิ่นเข้ามาแล้วก็สิซื้อช่วยเพิ่น
อื
ให้เพิ่นไปซื้ออันนั่นก่อนเอาเงินให้เพิ่นไป
ม เอาเงินให้
ค่าหน่อไม้เพิ่นก่อน
ค่าหน่อไม้เพิ่นบ่
โดย
แต่ตอนเที่ยงมันยังไม่ได้กิน
เจ้าเฮ็ดจั่งใดกินหน่อไม้เจ้าต้มบ่หรือแกง ต้ม
หน่อไม้ถุงละ10,000เนาะแม่เนาะ
อืม
เรื่องซื้อหน่อไม้
เอา ให้เจ้า40ได้เด้อ เอาจะให้
เตรียมพร้อมเลยเด้อพี่น้อง
40,000
มียานางพร้อมแม่นบ่
เพิ่นซื้อหน่อไม้
โดย
ตัวนี้บ่มี
จังใดก็อยู่ดีมีแฮงเนาะให้เช้าไวๆพี่น้องเอ้ย
อืม
น่ะว่าก็สิเอาให้ค่าพริกแป้งนัวเพิ่น
มันก็ โดย
บ่ว่าแฮ่งบ่ได้ซื้อหน่อไม้ซอย
เฮาก็บ่มีหยัง ช่วยได้ซำที่เฮาช่วยได้นี่แหละ
ว่า บ่ว่าสิให้ด้วยความว่าเพิ่นสู้ชีวิตเนาะ
อ๋อ เพิ่นบ่จักภาษาแม่นภาษาเรานี่แหละพี่
โดย
ให้เป็นกำลังใจสู้ต่อไปเอ้าแม่ตู้
น้องบ่รู้จักภาษาลาวว่าเอิ้น
โดย
ชื่อว่าจั่งใด
20,000
แต่ภาษาเจ้าน่ะเอิ้นจั่งใด
เอ้ย
ให้ส
มีแหงก็
โดยโดยโดย
การเมืองเออ
เนาะ
โดย
หาเงินให้ทรัพย์ให้ไป
ปัดบ่ได้
โดยจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเนาะแม่ตู้เนาะสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
พี่น้อง
สบายดี
มีแต่ว่าสู้เนาะ
โดย
ตกลงว่าคันอัน ผู้ใหญ่ใจดีได้เห็นอยาก
พี่น้องเอ้ยนี่ก็สิประมาณนี้เนาะทางบ่เวียงเองก็เห็นแม่ตู้เพิ่นไปขายหน่อไม้เนาะพี่น้องก็เลยซื้อช่วยพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอบบุญขอบคุณ FC ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนน่ะเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็บ่มีหยังใดบ่เวียงเองก็สิขอจบคลิปลงไว้ก่อน พบพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะฮักแพงเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย